สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Alchemy Star นะครับอย่างนี้แล้วทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาเปิดกาชานะครับไม่ได้เปิดกาชากันมานานมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับเชอร์วานนะครับผมเป็นตัวที่แบบว่า art นี่คือโดนใจผมมากนะครับ เป็นแนวแบบอาจารย์สาวแล้วใส่แมสแล้วก็ใส่ถุงน่องโอ้โหคือแบบว่าทีเด็ดเลยนะครับผมเป็นตัวละครหกดาวตัวใหม่นะ ก็วันนี้ผมมาเล็งตัวนี้นะครับ ว่าจะได้นางหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวมาลองเปิดดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัว ห้า ดาวตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่น่ารักอยู่นะครับเอลิก้านะครับ โอเคมาดูกันนะครับว่าตัวนางจะมาหาผมหรือเปล่านะครับ มาลองเลย สิบ roll แรกไปเลยครับ ลุยนะครับผม สิบ roll แรกนี่ควรเปิดอย่างยิ่งนะ เปิดแบบว่าหนึ่ง multi อะไรอย่างงี้นะครับ มันจะได้การันตี ห้า ดาวนะครับอ่าแต่นี้มันจะเป็น หก ดาวให้ผมหรือเปล่าเออได้แค่ ห้า ดาวครับ <laughs> เอลิก้ามาก่อนเลยไป โอ้โห ตัวเดียวซะด้วย เอลิก้ามาไป
あんたが巨像の管理人か。
ฮะ มาหน่อยน้อง
ご招待ありがとうございます。私はトス。
มาหน่อยครับน้อง
協力。
そこのキュートな僕。
ไอ้พวกนี้คือมีหมดแล้วครับ ได้ซ้ำเป็นร้อยร้อยตัวแล้วครับ <laughs> เฮ้ย มาตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ย
人生があなたに与えるもの。
มาละ เฮ้ย ได้เครเคนว่ะ รุนเลดอีกแล้ว ไม่เป็นไร เครเคนถือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ จะว่าไปอีเวนต์นี้เขาก็แจก ห้า ดาวนะครับ ที่เป็นตัว converter พวกนี้ด้วยนะ ผมสร้างพื้นนะครับ แจกตัวหนึ่งด้วยนะ ทีเด็ดเลยนะครับ โอเคมา ต่อไปเรามาเปิดค่อยๆทีละเม็ดกันดีกว่าเนาะ จะได้แบบค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มา ครั้งที่เท่าไหร่ละ สิบสองละนะครับ สิบสาม ดูซิว่าผมจะใช้กี่ครั้ง หกดาวถึงจะมากดข้ามรัวๆเลยครับ ไป โอ้ ยังไกลอยู่ ยังไม่มีอะไรครับ ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็สีฟ้า ไม่มีอะไร นะฮะ ไป โอ้ สีม่วง นะครับ ว้า สีเขียว เอ้ย สีฟ้าอีกแล้ว โอ้โห มันมีแต่สีฟ้าแล้วเนี่ย โอ้ สีทองไว้อันนี้ เอลิก้ามาไป ผมยังไม่ดูเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาอยู่ faction ไหนนะครับ อยู่หมู่บ้านไหนเนี่ย ได้อัมบาตันนะไอซี่แลนด์ เอ้า คอเร็กซ์นะครับ อืม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าอยู่ faction ไหนนะ ผมลืม ไม่ใช่ว่าลืมผมไม่รู้เลยดีกว่านะครับว่าอยู่ faction ไหนเนี่ย บอกไหมเนี่ยในนี้ไม่ได้บอกเหรอโอเค ผมไปเช็คมาแล้ว ก็เชอร์วานอยู่ faction อิลูมินะนะครับ ส่วนเอริก้าอยู่ลูโมโพลิสนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าตัวอื่นๆออกมาที่มันไม่ใช่สอง faction นี้ ก็คือรุนเลตนั่นเองนะครับ ไปสิบเม็ดเลยแล้วกัน ผมเปิดไปกี่ครั้งแล้วผมลืมแล้วเนี่ยนะครับ สีเออสีส้มมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ได้หกดาวตัวหนึ่งแล้วอย่างน้อยนะครับ ไปลุย ต้องมาแล้วเชอร์วาน เออ ได้ห้าดาวด้วยมา ล้างตู้กันไปเลยไป <laughs> อาจารย์ เซนเซมาหน่อย เซนเซ
白鳥パトロール隊の。
เซนเซน่ารักแบบนี้ โอ้โห ลูโมโพลิสห้าดาว นี่ เอดิก้านั่นนะครับ แฟลชไฟฟ้านะครับ อือหือ
どうも。
เฮ้ย น่ารักดีเนี่ย
古の血を引く空の末裔か。この出会いは。
แล้วต่อไปก็ อิลูมินะ เอ้า หกดาวใครเนี่ย ลุนเลสเป็น อ่ะ <laughs> โอ้ my god
改めまして、
ในที่สุด
私は白夜城の裁判長。
ในที่สุดก็กลับมาหาเราแล้วสินะเธอ
もし正当な主張があるなら、
จะบอกอะไรให้คุณผู้ชมครับ
沈黙の女性の力を借りて、
นี่คือลุนเลด ดาวครบแล้วสำหรับตัวอีดิดอนนะครับผม
発言をあらわにしましょう。
อะไรเนี่ยเธอ โอ้โห ไม่ได้เจอนาน โอ้โห คิดถึงเลยเนี่ย ครบแล้วครับ ดาวครบแล้วอีดิดอนนะครับ ดาวผมครบแล้ว อะไรครับเนี่ย ได้หกดาวมาเป็นอีดิดอน <laughs> โอ้ไม่ได้เจอความรู้สึกนี้มานานมากแล้วครับ ไม่ได้อีดิดอนมานานมากแล้ว <laughs> โอ้นับ rate ใหม่เลยอะโอ้จบเลย ผมเปิดได้อีกสอง multi นะ ประมาณยี่สิบกว่าครั้งนะครับ ได้อีกยี่สิบกว่าครั้ง มา มาลองดูให้หมดหมดไปเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ เอออย่างหนึ่งคือเผื่อคนที่แบบไม่รู้นะครับ ตอนนี้นี่ Alchemy Star ถ้าเกิดว่าหลุด rate หกดาวนะครับสองครั้งนะครับสองครั้งไปแล้วเนี่ย ตัวที่สามนะครับหกดาวที่เราจะได้ในตู้เนี้ย สมมุติว่าเมื่อกี้ผมได้อีดิดอนไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันหลุด rate ตัวหนึ่งอะนะครับ เป็นหกดาวตัวอื่นอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่เชอร์วานนะครับ พอเปิดหาเชอร์วานต่อเนี่ย แล้วมันได้หกดาวเป็นตัวที่สามเนี่ย อันนั้นก็จะเป็นการันตีเชอร์วานเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ของเขา มันก็ไม่ใหม่ขนาดนั้นนะ ก็คือมันมาตั้งนานแล้ว แต่ผมมีช่วงหนึ่งที่หยุดไปก็คือตอนเบธเลเฮมตอนอะไรงั้นน่ะเนาะ ก็ไม่ได้มา จริงๆมันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมก็มาพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค ไม่ได้เจออีดีดอนซะนานครับ เรียกได้ว่า นะครับผมคิดถึงจริงๆครับ เปิดไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย มาเปิดสิบเลยแล้วกัน มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ Let's go Let's เออได้หกดาวด้วย โอเคครับหกดาวตัวที่สองวันนี้นะครับ จะเป็นใคร ต้องเป็นอิลูมินะนะ ต้องเป็นอิลูมินะนะ เชอร์วานนะ โอเคหกดาวมาพร้อมกับห้าดาวด้วยนะครับ
後悔は終わりません。
ดีไปอีก เหลือตัวเดียวแล้วเนี่ยผม เชอร์วานมาหน่อย เขาเรียกว่าหกดาวเต็มนะครับ บี ที หก เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝัน ผมนึกว่านางจะเลิกหลุด rate หาผมเนี่ย หลังจากที่ไม่หลุด rate มานานมากนะ สำหรับตัวอีริดอนเนี่ย หลุดมาเฉย และอันนี้จะหลุดอีกไหมเนี่ย โอ้ยตกใจ <laughs> ลูโมโพลิสมาผมนึกว่าหกดาว ต้องลุ้นอีก <laughs> หกดาวจะเป็นอิลูมินะหรือเปล่าเนี่ย โอเค ได้อิลิก้ามาตัวที่สองนะครับ หกดาวต้องเป็นอิลูมินะนะ แล้วต้องเป็นแมงมุมนะ ต้องเป็นสไปเดอร์แมงนะ สไปเดอร์มังนะ สัญลักษณ์ต้องเป็นแมงมุมนะครับ ถ้าไม่ใช่นี่แสดงว่าหลุด rate อีกแล้วนะ <laughs> โอเค เอาตัวอื่นอีก เอาใครเนี่ย เอาซาริเอลไปอีก <laughs> โอเค
はじめまして。あの、
ก็อันนี้ก็จะเป็นการหลุด rate สองตัวแล้วแม่ในตู้นี้
以上に住んでるんだけど。
ก็คือผม ถ้าเกิดว่าผมได้หกดาวตัวต่อไปเนี่ย มันก็จะเป็นเชอร์วานแล้วครับ มันก็จะการันตีแล้วเองครับ แต่เพชรผมไม่น่าจะมีถึงว่ะ <laughs> เอาเป็นว่ามาลุ้นกับหนึ่ง multi นี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชมครับ เอาเลยไหม เอาเลยไหมคุณผู้ชมครับ เอาเลยแล้วกันไป ลุย let's go เอาละ มันจะเป็นสีอะไร สีเดโอ สีทองเอง โอเค <laughs> ถ้าเป็นสีส้มนี้ได้ลุ้นนะ หรือได้แค่ตัวเดียวเอง skip ไปเลยก็ได้ไหม น่าจะเป็นตัวซ้ำ ซึ่งก็คือคุสกูต้า โอ้ ดาวเต็มไปนานแล้ว คุสกูต้านะครับ เฮ้ย <laughs> หมดนะครับ หมดแล้ว อันนี้ก็เปิดสิบครั้งแล้ว ซ้อนไปแล้วนะครับ ก็มีเวลา ยี่สิบ วัน ถ้าเกิดว่าผมเปิดต่อเนี่ยก็ได้แน่ๆแหละสำหรับตัวเชอร์วานนะครับ เพราะว่ามันการันตีแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมครับผม อ่า ตัวนี้นี่ผมอยากได้เพราะอันนี้ล้วนๆเลยนะ ภาพ art เนี่ยผมชอบแบบนี้นะครับผมใส่ถุงน่องเป็นแนวแบบนี้นะ ใส่ชุดแบบนี้อะไรเงี้ยนะ เรียกได้ว่าทีเด็ดนะครับ ส่วนความสามารถของนางเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ ลองไปเล่นมาแล้วก็ถือว่าดูดีหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีตัวอื่นที่ support นางนะ เพราะว่านางเป็น converter นะ เป็นตัวสร้างพื้นนะ มันก็ต้องมีหลายๆตัวหลายๆปัจจัยนะ นางเป็นกึ่งๆ sup กึ่ง damage ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับคนที่ลังเลจะเปิดหานางก็ลองไปเล่นดูก่อนแล้วกันว่าตัวนางยังไงนะครับ ชอบนางหรือเปล่า ชอบความเก่งนางหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้นะครับ ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมไปโชว์นี่เลยนะครับ โชว์เลย อีดิดอนดาวเต็มครับ โอ้โคตรเท่ ดาวเต็มนี่คือใช้ skill ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อีดิดอนผมมันจะโคตรโหดเลยครับผม แต่ว่าหลุด rate นะครับ แล้วก็ซาริเอลอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่หลุด rate นะครับผม โอเค ผมดูก่อนนะ ซาริเอลอยู่นี่ โอเค โห เป็นอัมบราตันมานี่รู้เลยว่าหลุด rate แน่นอน อะไรครับเนี่ยนะครับ โอเครูเลตสองตัว ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเก็บเพชรได้ประมาณนึงเลยเดี๋ยวมาเปิดต่อแล้วกันเนาะ แต่มันก็การันตีละ ไม่รู้จะได้ลุ้นอะไรกันหรือเปล่านะครับ ก็คงมีเท่านี้นะสำหรับคลิปเปิดกาชานะครับ ไม่ทำมานานมากแล้วนะครับ แล้วขอขอบคุณทุกคนที่ดูในคลิปนี้ รวมถึงคนที่เป็นสมาชิกช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนจริงๆ ใครอยากจะสนับสนุนผมนอกจากการดูคลิปแล้ว ก็มาสมัครสมาชิกช่องกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยดูกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วย พอคลิปหน้ามาเนี่ยจะได้ดูก่อนใครเลยนั่นเอง เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม บ๊ายบาย